ก็จะมีคำถามนะคะ มีข้อสงสัยนะคะผู้ป่วยเนี่ยก็จะถามหมอแผนไทยเนี่ยค่อนข้างมากนะคะว่าเนื่องจากแพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่ได้มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะในการเจาะเลือดนะคะหรือในการแปลผลนะคะหรือมีเครื่องมือในการช่วยวินิจฉัยโรคเนี่ยแล้วแพทย์แผนไทยเนี่ยเราใช้วิธีไหนนะคะในการตรวจแล้วก็วินิจฉัยโรคนะคะแพทย์แผนไทยเนี่ยมีวิธีการตรวจเนี่ยที่หลากหลายมากนะแต่ว่าวิธีการตรวจส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ประสาทสัมผัสนะคะของตัวหมอเนี่ยเป็นหลักนะคะเช่นนะคะเราจะใช้ตาในการดูนะดูสีผิวที่เปลี่ยนไปดูความหมองคล้ำดูความมันของตำแหน่งต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเนี่ยค่ะเราใช้จมูกเนี่ยในการดมกลิ่นนะคะคือโรคบางโรคเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนะคะที่มีความเฉพาะตัวมากๆนะคะโดยเฉพาะนะคะเราจะใช้ประสาทสัมผัสนะคะด้วยมือของหมอเนี่ยนะคะค่อนข้างมากนะคะมือเนี่ยสัมผัสอะไรได้บ้างนะคะก็จะเป็นการคลำความร้อนนะคะการคลำความแข็งความตึงนะคะการคลำดูความหยาบความกร้านของตัวตำแหน่งต่างๆของตัวผิวนะคะโดยเฉพาะนะคะแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีวิธีการตรวจชีพจรนะคะหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะแล้วก็มีตำแหน่งของชีพจรเนี่ยที่เราใช้ตรวจวิเคราะห์โรคเนี่ยหลากหลายตำแหน่งเลยค่ะอยากจะให้มั่นใจนะคะว่าตัวแพทย์แผนไทยเองเนี่ยเรามีการฝึกฝนนะคะทักษะนะต่างๆนะในการที่ตรวจวินิจฉัยโรคผู้ป่วยนะคะมีหลักการแล้วก็มีวิธีการเฉพาะตัวนะคะของแพทย์แผนไทยเองค่ะ